ไปเบิ่งในถังนะ
ฝากด้วยนะครับ
สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ
ไปเบิ่งในถังเห็นก็บอกเป็นไปชั่วโมง
แพโกเอกระนองนะครับ แพโกเอกระนอง
อืม
เย่เจ้าเป็นผู้นั่นติเจ้าเป็นผู้หนึ่งติ
แม่นกว่าเป็นผู้เฮ็ดเบิดหลังกับเป็นสองคน
หนึ่ง
เป็นหนัง
พลาสติกมันคือพลาสติกจะจะได้เด่น
คือของปลอมบ่
คือของปลอมไหม
มันบ่คืออีหลีตัว
เนาะ
อวยสวยเต็มซึ่งมา
เอ้ยมันกินได้บ่พี่น้องมึงเนี่ย
ปลานั่นเฮ็ดจนว่าอันนั้น มันของปลอมอย่ากินเด้
มื้อเช้านี้เฮาได้
หืม
มันของปลอม
รับมา
แน่นบ่
โอ้ของปลอม
ปลอมก็สิลองซิมเบิ่งอยู่ดอก
หน้าตาสดใสเป็นตะกินครับ
ปื๊ด
ตัวนี้ยังไง
สดๆจากจังหวัดระนองนะครับ
มึงสิแกะให้เบิ่ง มึงสิแกะให้
จากแพโกเอกนะเนาะก่อนแพโกเอก
เอา โอ้ยคุณนายกระเป๋า
ไม่หยังกันบัดที่เนี่ยเอาคู่นี่สิหอบ
เส้นแซ่บเส้นแซ่บ
ดูดิ
เขียบหอบผ้าเดินทางไปไสเนาะบัดนี้เนาะ
ไปกินรถมาบอก
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ยังกินรถมาไว้ซื้อไว้ไว้เห็นรถนอกไหม
มีแต่ปู เปิด
คอยเอารถไปเสียกมื้อนี้
เอ้ยข้างในตัวบักใหญ่ข้างในแม่
อื้อหือ
โอ้โห
โอ
เออ้
ย
ตัวบัก
จกเอาดิ
แทบช็อก
ข้าง
ไม่คิดว่าพ่อยุทธ
แทบช็อก
จกไปยี่ได้ทาง
จะมีลาบปากขนาดนี้
นี่นี่คือตัวมันนะ แกะออกมาแล้ว
นี่เลยหนึ่งแล้วครับพี่น้อง
ครับ
จากที่มือเศร้านี่เฮาไปเอามาสด
เอา
มาแก้คอยกินติขอบคุณค่ะปี
ๆโอ้โห สีสัน
มาเด้อเนี่ยจริงเลยเจ้า
เนี่ย
ของแท้อยู่นี่เนาะ
จะกินปลากินกุ้งน้ำตุกข่อยได้ไหม
แสดงว่าบุญปากเราบ่พอ
เจ้าบ่อยากมาหาข่อยหลายมา
แค่บ้า
ตัวบักใหญ่นะ
ไม่คิดว่าพ่อยุทธจะมีลาบปากขนาดนี้
ครับ บอ
นี่แล้วพี่น้อง
แต่มือเลี้ยงกันไปแล้วก็ยีตะเลิดไปนอนบ้าน
อืม
ไปเพชรเมืองไทยน่ะ
เอากิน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 เฮา
เพราะตอนอันหนึ่งออกมาเราคือปูปลอมอีหลีเนาะคือของปลอมอีหลีคือหมูเขาสตาร์ฟไว้แหมตัวใหญ่แหม
นี่แหม
ครับ
เออพี่น้อง
ที่ข้างเที่ยว
เออ
อร่อยมาก
ศิลปินดังเลยเนี่ย
ครับสิพากันไปไสก่อนเสีย
ลงมาคือ
โอ้ยนึกว่าจะกลับบ้าน
ครับ รับเชิญลงมาคว้านี่แหละ
ว่า
เป็นยังจะลงมาหูบอ
อืม
เมาเสียงดังนะเขาเลยลงมา
โอ้โหเสียงดัง
หิวเขา
หิวเขาว
อืม
นี่ดี
มีเด้น่ากินไหมว่าไง
มาเด้อนี่
อ่าพี่น้อง
นี่
โอ้โห
กินเที่ยวบามบามอยู่
แซ่บปะ บ่แซ่บได้เฮ็ดเองกับมือ
นี่ออกนั่นออกนั่นเลย
อาหารทะเลผมมักอยู่แนวหนึ่งแต่มันบ่มีอยู่นี่
ไม่แล้ว
ไม่หยัง
เรือดำน้ำหมู่บ่มีเครื่องนะ
โอ้
เขาคุยกันแล้ว
บ่
ได้เครื่องมาพร้อมบัดเนี่ย
ได้เครื่องก็พร้อมมัน
แม่นคุยกันแล้วได้เครื่องมาพร้อม
เออ
เป็นเครื่องจีนบัดทีนี้แต่กี้เป็นแต่กี้เครื่องหยังก่อนแต่กี้เครื่อง
เครื่องจีน เครื่องเยอรไอ้เยอรมัน
เครื่องเยอรมัน
อันเยอรมันน่ะบ่มีเครื่องมีแต่อันตัว
เขาเรียกว่าเขาบ่ผลิต
โอ้
ถัง
มาด
ยจะแม่นให้ข่อยยากเด้อ
คันซั่นเจ้าว่าถือกล้องให้ข้อยแต่แล้ว
โพดโพดเนาะผู้ใดกะทุกคน
เนาะ
ผู้ใดนั่งรอแม่ทุกคนเลย
ได้กินยามมื้อเช้าก็ถืออันนี้
ยามมื้อเช้าข้อยก็ได้เฮ็ดให้เบิดทุกคน
เดี๋ยวก็จกเข่ามือขวาเดี๋ยวก็ถือกล้อง
เอา
อืม
มือซ้าย
เอา
รับสลับมามือซ้ายก็จกเข่ามือซ้าย
มา แม่แกงส้มแบบ
หนาคือใสเทมือนี่
โอ้ย
พี่เล็กจันหนา
แกงส้มไว้ในหม้อ
มันเป็นเป็นเป็นน้ำ
จะใสเลย
iPhone 17
เนียนบอก
เนี่ย
แม่นบ่แม่นเห็นทุกหูคุ้มขนสิของยายไล่ไก่บ่ได้เลยนั่นเห็นทุกหูคุ้มขนได้อพอเออ
เนาะ โอ้ย เจ้าก็อย่าเล็งข่อยคักหลาย
ฟิวธรรมชาติบักคัก
ข่อยอุตส่าห์ปลูกฝ้าไว้
ไอ้เขาบ่สนใจดอกคนไกลๆ iPhone 17เพราะมันซูมไกลเขาว่ามันซูมไกลคนไกลๆเขาบ่สนดอก
ติ ติดต่อได้ไปก่อนว่าอันอันอิหยังก็บ่ให้ไปบินบาต
โอ้คุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว
อืม
กันแล้วมืออื่นมืออื่นนี่ตัวนี้
ที่ซึกเหรอที่ซึกเหรอ
มื้อนี้โทรไปบอกเราไปว่ามันเรามื้อนี้เด้นัดเราอะ
อีนี่ก็มาเอาแต่แม่นี่
นัดแล้วมือนี้สิบสอง
เป็นแต่แซ่บอีหลีว่า
เออ
ก็เป็นเดือน
ตาย
พี่น้อง
แล้วนัด
นี่
กุ้ง
เป็นมืออื่นแล้ว
ทีนี้แป้งน้ำเขาเนาะ
บ่ว่าท่านโทรอยู่ก็ได้ลืม
ตัวใหญ่มาก
ขาเขาซึกก่อนไปเลย
ขึ้นพ่อ เจะของบ่ต้องไปบินบาตในวันที่16พะนะ
ตัวเดียวก็อิ่มแล้วเนาะกุ้งนะนี่แม่ตัวเดียวก็อิ่มแล้วไอ้เจ้าสาม
โทรบอกกันกัน
เออ
เขาบ่รู้
ตัวแล้วเจ้าคือบ่ทันอิ่ม
สามตัวจะได้มีซ้ำจิ้งก้อยดิแหม
ว่าบาปแล้วอะไรเนี่ย
แม่บุญแล้วแกให้ขาหนึ่งอะ
โอ้ย
กิโลเท่าไหร่รุ่นนี้
โอ้แพงอยู่เลย
รถสิบขีดพ่อ
เนาะ
โลสิบเกียร
กินน้ำแน่นี่นะ
กลับบ่ถึงดี
โอ้เนาะ
โอ้
ไม่
โอ้แกให้เพื่อน
ขามันเสียมันก็เลย้บ่ถึงขีดหนึ่ง
โอ บ่ได้ไปแล้ว อันหนึงซุ่มถือกล่องกับคนบ่ได้ถือกล่องบ่ได้กินปู
อิหยัง
อืมสดมาก
บัวไม่ได้กินหรอก
แก เอาอีกบ่นั่น
หืม
ไหน
เอาอีกบ่
อ๋อแกให้เพื่อนสาวเจะรถ
กินแล้วปะเขา
สดมากสดมาก สิลองซิมเบิ่ง
กินโหลดทุกสิ่ง
อันนี้เอาเนี่ยออกก่อนมันกูยากซุ่มมือเดียวเด้
ไหน
ครับ
เอาออกเฮ็ดหยัง
เอามันก็ยากอย่างน้อยมันกินไงเอ้ย
บ่บ่เอาออกจักเที่ย
เด้
แต่นี่ถ้ามันเจ้าบ่ห้ามก่อน
ผู้นางกินบ่ท่านผู้ยางกินพี่น้อง
กินอยู่จังกินเด้อนั่นหัวมันกินแน่เด้อเสียดาย
ผู้ยางกินได้กินสุภาพ
กินตั่ว
ว่างกล่องเรากินแน่เด้อ
เราแต่ยายกินทั้งผ้าพุ่นผ้าพีเนาะสองถ้วยสามถ้วย
ลาปากประยุทธ์คักมื้อนี้มาพ้อจังหวะพอดีเลยพี่น้อง
อืม
แซ่บอีหลีปะหวาน
เสียอยู่
อืม
บ่เจ็บสิพ่อยุทธ
อะไรอะ
บ่เจ็บสิ
อิหยัง
ลากปาก
อืมตัว
ไปบิน
เป็นไหนจ้ะ
ได้บ่
เป็น
ได้บ่
เดี๋ยว
ไหน
ได้ปะ
คือ
ได้บ่
คือหามองหัวก่อน
โอ้
สั่งอย่างนั้นเนี่ยสั่ง
ว่าแม่นอีกาบินความเดียวกันกากา
เออจ้าจ้า
อืมเนื้อปูมันแน่น
ตรงมาหนี
หวานหวานหวานแก้มหวาน
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน
เดี๋ยวผมกลับ
ครับปู
เนื้อปูแน่น
มาสั่ง
หูจักว่าปูหยังเอา
แม่ไปใช้นั่น
ปูผิดกฎหมายหูจักบ่นี่
ไปดูเออไปไปดูท่านไปสนาม
ปูหยัง
มาไม่
กีฬา
ยา
กินข้าววะเนี่ย
ปูมา
ปูผิดกฎหมาย
กูอิงมาแล้ว
ปูมา
ปูหยัง
อะไร
กูอิงมาแล้ว
มีอะไรกินเดี๋ยว
นั่น ปูบ่กินเขายังหูจักอยู่
มีผัด ผัดเผ็ดผัดเผ็ดต้มปลาต้มแกงส้มปลายังก็ยาย
เดี๋ยวกลับมา
แกงส้มปลากระพง
เออแล้วก็กุ้งกับหมูกุ้ง
ปลากระพงทะเล
แกงไต
กับปูนี่ละ
ใส่บักฮุงมันวะ
แม่นแกงไตข่อยแกงไตไหม
ใส่บักฮุงฮอลแลนด์ตัวนี้แหละพี่น้องบักฮุงฮอลแลนด์
เอ้
โอ้แกงเนื้อแน่นดีคักเลยนี่บักฮุงฮอลแลนด์ตัวนี้
แกงไตเอาหยังไว้ทางเทิงมันน่ะ หึเอาหยังไว้ทางเทิง
แม่เบิดคำสิเว้าเลยแกงไตเอาหยังไว้เทิงๆเพลงใดวะ
แล้ว
แกงไต้เอายังไงทั้งเทิง
อืม
ไม่โทษ
ตาย
ว้ายกูว่าหมกเอ้ยเป็นตาได้กินอยู่
แก เอาไม่โทษไปทั้งเทิงถ้าเอาไม่โทษไปทั้งล่างมันสิเป็นแกงไตซื่อ
เป็นตาได้กินบ่น้อปูตัวที่สอง
ข้อยบ่เกี่ยวเด้เลาได้เป็นผู้ว่า
เต้แก้ม แม่บอกว่าแม่แกงสมแล้วว่าเอาหยังเอาเอาหยังก่อน
แกงไต
ๆแกงไต้
เราแกงไตเอาหยังไว้เทิงๆเบิดหม่องใส่เลย
แกงไต้เอายังไปทั้งเทิงเอาเอา
อีนั่นนังคัก
งงงง
คักก็แม่อีก
เออก็ก็แล้วอันนี้คิดว่าละเอียด
งง
ที่แมงปองเข้าไปเอากินกิน
แกงไตเขาก็เอาไม้โทษตัวนั้นแหละทึ่ง
เอาไม่กินสองซึ่งผุนเด้อ
อืม
ยังมีโอ้ข่อยเป็นข่อยเยอะแยะกินบ่ได้คือบ่เรามีลาบปากแล้วเนาะเราเนาะ
ถ้าไม่โทษไว้ทางล่างมันก็เป็นแกงไตเห็นตัวเนาะ
เออว่ะ
ขอยบ่มาบ่ได้มอเตอร์ไซค์เนาะโอ้บอกได้ยายบ่กินฮอดได้กินกู
อืมมื้อนี้ขอรถปิกอัพส่วนตัวมาตัวป้ายแดง
น่าอร่อยมากนะครับ นึ่งแล้วก็
เอามันก็บ่มีอันนี้ขาดคือบ้านเฮา
กินกับ
อิหยัง
เนี่ยมันออกมานี่
มันอยู่ข้างในเหมือนบ่
เนาะ
อือ
ออกมาเนาะ
มันไม่ได้ทุบ
บ่ได้ทุบเนาะ
บ่
เออ
มันก็ออกบ่ได้แล้วต้องทุบ
โอ้แห้งเลยแขนไอโฟนนี่ก็ได้
เอา
น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ โอ้แอดแอดมินโต้งบ่ตำ
อันนี้กินได้อยู่เด้เนาะ
กินได้ก็ไปถ่ายแม่หอดหูเห็นห
มันบ่
เอา
อด
โอ
อีกแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปเกียร์
้
เห็นหอดขี้หู
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
โอ้
นั่น
หากินนะบ่ใหญ่หยุด
ว่าจะดอกพี่น้องเบิ่ง
เจ้า
เนี่ย
บ่ฮอด
สิขึ้นหอดข่อยเด้อ
เย็นไล่เม็ดจู
ฮะ
พญยศ
ไป
เจ้าสิขึ้นหอดข่อยแน่นอนแล้วก็ไม่ติ่ง
ขึ้น
เออ
เวลากูบ่เห็นเนาะไปเลย
ฮอดตัว
อืม
เนาะ
โอ้ย
กินดีๆเด้อแค้นหันยากเด้รถอันนั้นบ่มาง่ายเด้
อืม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 
เป็นตาแสบครับพี่น้องแสบบ่พอกันใช่
รีเฟอร์มามาเออรถไฟฟ้าก็ได้
สุดยอดเลยนะของ
อืม
กำลังอยู่หน้าบ้าน
ของสดๆนะมัน
ข่อย
เอา
เป็นสิว่า
ขี่บ่
อืม
รถเข็นเฮ็บ
ข่อยขี่บ่เป็นจักรถได้ไงถ้าโยอยู่นำข่อยน่ะ
จะพาแฟน
ไม่จริงคือกัน
จะพาแฟนไปเที่ยว
ถ้า ถ้าเจ้าเป็นหยังมากคือ
ภาคเหนือ
ตายอย่างเดียว
ตายอย่างเดียว
นี่บ่แฟนเจ้า
อืม บ่ตุยดอก
นี่บ่
บ่ตุ้ยได้แม่ขี่รถบ่เป็น
นี่บ่แฟนเจ้าสีเขียวนี่
อิหยัง
พัดลม
เรียนอะไร
จะพาแฟนไปพาไปเที่ยวภาคเหนือกันนะ
อืม
โอ้เป็นแต่แสบครับเป็นแต่แสบ
เบิ่งเนี่ย
อันเด้อพี่น้องเด้อขอซะเด้อกุ้งตัวนี้
อืม
คนละเครื่อง
ขอไปหยังขอ
ฮะ
กำลังเร่งอยู่แหม่
ไปหยัง ขอไปหยัง
เอา
คนละคนจังไดมันมันเขาบ่ให้ดอกเดียวน่ะ
โอเค
อืม
ขอเป็นอย่างนี้ก็จะขอไปกินนี่ล่ะ
เบิดจิตแล้วล่ะเฮาไว้นั่น
กินหัวมันเบิดไงเท่าไหร่มัน
เอาว่า
ฮะ
ข้อยขี่รถไปฮอดก็บ่ทันได้ว่าอิหยังมันก็ไปจอดไว้กลับมาฮอดพี่ว่ารายจ่าย20,000กว่าพุ่นน่ะว่า
เพื่อเฮา
ที่ออกไปบ้างนึงน่ะ
แม่น
อืม
ว้ามากินมากินสองซึ่งอีหลีเด้บ่ได้ว่า
เอาพี่น้องเอาเด้อ
นี่คือฉันได้ไปประเมินประเมินราคาแล้วซะเดี๋ยวนี้
กุ้งสดสด ปูสดสดครับจาก จากจังหวัดระนองนะครับ
บ่ได้กินง่ายๆได้อหมู่เฮา
มันได้เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนหยัง
ประเทศบุรีนะครับขอบคุณมาก
ระนองระยองระยา
อยู่ติมันจั่งสิได้อั่น
ระนองระยองยะลา
หมดหลายปานนั้น
ปี
ระนองระยองยะลา
เราเว้าได้แต่ว่าแม่เว้าบ่ได้
ถ้าเป็นภาษาใต้ก็น้องย่องล่า
ยังหยุดเว้าดูละนอง
อิหยัง
ถ้าเป็นภาษาใต้เขาบอกว่า
ระนอง ระยอง
อ่า
ยะลา
พูดแบบคนใต้สั้นๆดิ
เอาเร็วๆ
เนี่ย
น้องร่องยา
ละนองละนอน
น้องร้องยา
อ่า
อืม
นั่นแหละ
ก็น้องร้องยา
น้องร่องยา
ร้อยจังอู้
โอ้ยจังหู้พี่น้อง โอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาทีนี้สบายดีพี่น้อง
เอาลงแล้วบัด.